สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องบ่าวแหลมพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามสายด่วนครับพี่น้อง ครับสำหรับแนวทางครับผมครับสายด่วนเนาะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาครับผมครับกะ ตัวเลข บ่าวแหลม สายด่วนหากับเก้าแล้วพี่น้องเก้าหาครับผมครับสองตัวนี้เป็นพี่น้องสามารถนำมาวิ่งได้เนาะครับเนาะครับตัวฟันบ่าวแหลมบ่ว่าจะเป็นครับสูตรลาวพี่น้องลองสังเกตเบิ่งนะครับผมครับบ่าวแหลมจะเอาตัวฟันนี่ในคู่ของตัวฟันนี่ครับต้องมาตัวหนึ่งครับผมครับ งวดต้องหันบ่าวแหลมเลือกที่เลข เก้าเนาะพี่น้องเนาะครับผมก็หลุดไปแต่ถ้าเลือกเลขหาครับผมครับเข่าได้พี่น้องเพราะว่าจะมีหาเก้านี่ก็จะมีหาศูนย์เนาะครับเนาะครับหาหนึ่งหาสองหาสามหาสี่ครับ อ่ะบ่เป็นหยังพี่น้องหลุดตามไม่กันครับผมครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะเข้ามาแล้วครับผมฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับอย่าลืมนะพี่น้องกดติดตามเอาไว้นำครับอันนี้บ่ได้อยู่อันบ่ได้มาเลี้ยงควายเด้อพี่น้องเสียงก้องแกงก้องแกงนี่ครับเสียงบักกระดิ่งอยู่กุฏิท่านอาจารย์เซียนหน้าดี <laughs> เถียงหน้าหน่อย <laughs> บ้านสวนท่านอาจารย์ครับผมครับสำหรับพี่น้องครับผมท่านใดครับผมมักชอบแนวทางบ่าวแหลมครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับเนาะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปครับผมครับสำหรับงวดนี้ครับพี่น้องครับไปเบิ่งกันเลยครับผม ลีลาจักหน่อยเนาะพี่น้อง เลขน้อยโต <laughs> ครับสำหรับมื้อนี้ครับผมวันพุธครับพี่น้อง วันพุธ ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมสายด่วนเอามาเบิ่งชุดวินกันก่อนครับพี่น้องครับสำหรับชุดวินเนาะครับเนาะงวดนี้ พี่น้องน่าสนเด้อพี่น้อง ครับ ห้าสาม ศูนย์ศูนย์เพียงในพี่น้อง ครับห้าพันสาม อ่ะมาเบิ่งครับผมคู่เด่นกันเลย ครับคู่เด่นเนาะครับเนาะฟันในหาสามครับผมครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมสำหรับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนะครับเนาะสนใจครับเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องครับแอดไลน์เข้ามาได้เลย ไอ ดี ไลน์ครับผมศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สอง สี่ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สอง สี่ แปดครับบ่าวแหลมพารวยยินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับเข้าฟรีเด้อพี่น้องครับช่วงนี้กำลังเปิดกลุ่มนะครับเนาะครับกลุ่มใหม่ครับผมครับถ้า จำนวนสมาชิกครบก็คือหยุดรับเด้อพี่น้องครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจครับผมไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนารัฐบาลไทยครับผมฟันธงให้เลยครับพี่น้องครับ แนวทางกะบ่ได้ขี้ร้ายครับพี่น้องครับ เข้ามาเบิ่งนะครับเนาะครับสำหรับเลขวิ่งนี่ฟันให้ตัวเดียวอยู่แล้วครับผมครับในกลุ่มก็คือช่วงนี้ครับผมบ่าวแหลมครับผมฟันให้เพียงคู่เดียวครับพี่น้องครับเป็นเลข ตัวเดียวคู่เดียวนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งเลขจับคู่ครับผมครับแต่ถ้าท่านใดต้องการกันครับผมก็ลากสามครับพี่น้อง ครับท่านใดบ่เข้าใจเนาะครับเนาะเข้ามาลากสามก็คือ ยกตัวอย่างห้าสามครับพี่น้องลากสามเราก็ต้องมีห้าสี่ทับห้าห้าทับห้าหกครับผมอันนี้คือลากสาม อ่ะไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับสำหรับตัวกัน ตัวกันตัวกัน นี่แหละมันมาบ่ถึกงวดเนาะพี่น้องเนาะ กันห้าสี่ ห้าห้า อันงวดว่างั้นจักว่าพากันไปไสเด้อันเลขคู่นี่ก็ได้ มันบ่ว่างได้บุ หาแคปหน้าจอกันไว้ครับพี่น้องครับกับแนวทางนะครับเนาะครับหวยลาวพัฒนาบ่าวแหลมพารวยครับผมสายด่วนครับผมครับ ไผมักไผชอบเนาะครับเนาะครับสามวาครับพี่น้องครับในงวดนี้เนาะครับเนาะ ครับแนวทาง คู่ที่เราควรระวังครับผมครับ ห้าสองห้าสามครับพี่น้อง ห้าสองห้าสามห้าหนึ่งห้าสองห้าสามครับผมเลขสามคู่นี่ก็ครับผมครับในสูตรถือว่ามีชนครับผมครับ อ่ะฝากพี่น้องเอาไว้ด้วยครับผมสำหรับท่านใดครับผม ครับต้องการตัวฟันเนาะครับเนาะเพียงคู่เดียวครับผมครับเป็นชุดฟันลงกลุ่ม วี ไอ พี ครับพี่น้องก็อย่าลืมแอดไลน์กันเข้ามาครับผม ไอ ดี ไลน์ตามนี้เลยพี่น้องครับศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สอง สี่ แปดครับผมครับ บ่าวแหลมเข้าฟรีครับพี่น้องครับกลุ่ม วี ไอ พี เข้าฟรีนะครับเนาะครับดูแลดีครับผมครับ ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมท่านใดครับผมพลาดในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะครับงวดนี้ครับพี่น้องมาตามกันต่อครับ สายด่วนของบ่าวแหลม สถิติเนาะครับเนาะก็ถือว่าเดินดีครับผมเดินดีครับมีเข่าตัวฟันบ่มีคือกันครับผมครับ ตัวกันตัวร่องก็มีเข่าคือกันเนาะครับเนาะ ครับ ครับสำหรับครับผมบ่าวแหลมขออนุญาตครับพี่น้องครับมีเลข ที่ อีกสูตรหนึ่งครับพี่น้องที่มีเลขเด่นหาคือกันเนาะครับเนาะครับเด่นหากันจะมี ห้าหนึ่งครับผมที่ชนกันเลยก็คือหาหนึ่งครับดังนั้นเนาะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ให้ระวังครับผม ระวังเลขหาหนึ่งนำ ครับระวัง คือถ้ามาตัวนี้นี่ก็ย่ายพลาดครับผมครับ แต่ว่าในสูตรนั้นมีเพียงสี่คู่สี่หางครับพี่น้องครับมีหาหนึ่งหาศูนย์ห้าเก้าห้าแปดครับผมครับ ให้ระมัดระวังอีกคู่หนึ่งนะครับเนาะครับห้าสามห้าแปดครับตัวเดียวกันนะครับสำหรับแนวทางบ่าวแหลมครับขันเว้าไปหลายก็หลายตัวที่เนาะสิว่าดีเนาะครับเนาะครับอันนี้คือกันไว้ครับพี่น้องไปบ่อยากกันกับฟาด หาสามคู่เดียวครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ครับผมครับก่อนจากกันเนาะครับเนาะครับบ่าวแหลมพร้อมน้องอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโชคหมานครับผมร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนกันครับผมสำหรับคลิปนี้ ทางช่องบ่าวแหลมพารวยขอลาไปก่อนเอาไว้พบไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับ เสียง รบกวนนะครับเนาะต้องขอกราบประทานอภัยครับนี่คือธรรมชาติล้วนๆครับพี่น้องครับสำหรับบ่าวแหลมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม